รุ่นนี้นะฮะนำมานะครับพิเศษจริงๆนะฮะจัดโปรโมชั่นให้นะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับอันนี้คือของวัดระฆังนะครับท่านอาจจะมองเห็นแล้วเป็นพิมพ์ของเกศไชโยแต่อันนี้คือวัดระฆังยุคต้นเลยนะครับจริงๆแล้วจากข้อมูลที่ได้เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์เส้นลวดยุคต้น นะครับแต่ว่าเป็นปางบำเพ็ญทุกกิริยา นะครับทุกกิริยาครับทุกกิริยาปางบำเพ็ญทุกกิริยานะครับ นี่คือของวัดระฆังยุคต้นเรียกได้ว่าเป็นพระเก่ามากๆองค์นี้เนี่ย ถ้าพูดถึงความเก่านะครับถ้าตีเป็นมูลค่านี่หลายล้านนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมูลค่าพระสมเด็จยุคต้นเนี่ยถือว่าหาชมได้ยากแล้วนะครับและยิ่งสมบูรณ์แบบนี้ด้วยนะครับวันนี้นำมาตอบแทนมอบให้สำหรับท่านสมาชิกและผู้ที่รับชม นะครับท่านสมาชิกที่เคยบูชาไปแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่า ท่านได้เห็นก่อนแน่นอนนะครับ ก็บางส่วนก็มีการตัดสินใจกันไปนะครับ นี้ก็เลยถือโอกาสนำออกมาแบ่งปันให้ 5 องค์นะครับสำหรับท่านสมาชิก ที่ เป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์นะครับก็จะได้เห็นและชื่นชมในพระบารมีก่อนนะครับ ให้ชมในมุมสูงนิดนึงนะฮะจะได้เห็นเต็มๆองค์นะครับ นี่คือ พระสมเด็จ วัดระฆังนะครับ นี่ยุคต้น มากๆนะครับความเก่านี่แบบ คลาสสิกสุดๆนะครับ พุทธคุณนะฮะเด่นในเรื่องของสติปัญญาแข็งแกร่ง นะครับมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับใครที่ได้บูชารุ่นนี้นะครับ ก็จะเน้นในทางสติปัญญานะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เรื่องความเก่า ความแท้ไม่ต้องพูดถึงครับ ดูที่ความสวยนะครับเพราะพระเรามีที่มาที่ไปที่ชัดเจนนะครับ สวยงามมากครับไปดูองค์ที่2ครับ วันนี้จัดมา5องค์นะฮะสวยๆนะครับ องค์นี้รหัส A02 นะครับด้านหน้าและด้านหลังครับ โอ้โห คลาสสิกสุดๆนะครับ เก่าและสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ เรียกได้ว่าหาชมยังยากนะครับ คลาสสิกมากๆเลยมีผงตะไบทองนะครับดินเจ็ดป่า พื้นผิวนี่สวยมากรูพุนปลายเข็มเต็มทั้งองค์นะครับ กระจายเต็มทั่วนะครับดินเจ็ดโป่ง สวยงามนะครับ ด้านหลังนี่เป็นหินอ่อนไปแล้วนะครับเห็นรูพุนเยอะอยู่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่2ไปชมอีกสัก วันนี้เตรียมมา5องค์นะฮะองค์ที่3องค์ที่3ด้านหน้าด้านหลัง จะไปขออนุญาตไปไวนิดนึงนะฮะวันนี้เตรียมมาค่อนข้างเยอะ นี่แก่ปูนมากๆเลยนะฮะเนี่ย ยุคต้นนะครับส่วนใหญ่ก็ เป็นพิมพ์ของชาวบ้านนะครับที่แกะมา ถวายสมเด็จพระจันทร์โตนะครับ เรียกได้ว่ามีความเก่าที่คลาสสิกนะครับ เราให้มูลค่าในเรื่องของความเก่า ส่วนเรื่องมูลค่าที่ให้บูชานะครับก็อยากให้เป็นสิริมงคลให้กับคนไทยทุกคนได้ มีโอกาสได้เข้าถึงพระแท้ทันสมเด็จพระจันทร์โตนะครับในมูลค่าที่จับต้องได้จริงๆนะครับแล้วก็เป็นพระที่ผมบอกได้เลยว่าเป็นพระที่บริสุทธิ์ และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับเพราะว่า สมเด็จพระจันทร์โตตั้งใจที่จะสร้างเพื่อสืบทอดและเป็นพระที่ยังไม่ผ่านการบูชาใดๆทั้งสิ้นนะครับเปิดหีบ มาถึงที่ผมแล้วก็ไปถึงท่านสมาชิกเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นพระที่บริสุทธิ์มากๆอยู่กับผู้ที่มีศีลมีธรรมมีเจตนาที่ดีนะครับในการที่จะสืบทอดถ่ายทอดและจะลงพุทธศาสนานะครับ แล้วก็ท่านได้ปิดทองหลังพระช่วยเหลือคนไทยมานานกว่านะครับมากกว่า 20 ปีขึ้นนะครับสำหรับท่านใดที่มาที่สาขาชลบุรีหรือที่หาดใหญ่นะครับท่านสามารถมาเปิดแฟ้มข้อมูลได้นะครับเราจัดทำแฟ้มข้อมูลในส่วนของ มูลนิธิต่างๆหรือ นะครับในส่วนของการช่วยเหลือ นะครับเราก็จะมีเก็บภาพบรรยากาศนะครับของการบริจาคคอมพิวเตอร์บริจาคข้าวสารนะครับแล้วก็บริจาคมากมายนะฮะหลายโครงการนะครับท่านสามารถที่จะมาเปิดแฟ้มชมได้นะครับ ทางศูนย์ของจริงครับนะครับ เรา สำหรับท่านสมาชิกที่บูชาพระกระหงผมไปนะครับไม่ต้องห่วงฮะตรงปกแน่นอนสบายใจได้ครับ เรายึดหลักความซื่อสัตย์และความถูกต้องเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นท่านสมาชิกที่บูชาพระของศูนย์ไม่ต้องห่วงฮะว่าจะไม่ตรงองค์ที่เลือกนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับสบายใจได้นะครับ ทุกองค์ต้องตรงตามรูปที่ท่าน ถ่ายส่งเข้ามานะครับองค์นี้คือองค์นี้นะครับ พระของศูนย์เรามีเยอะครับ เราไม่จำเป็นที่จะ ต้องมาทำให้ท่านเสียความรู้สึกแบบนั้นนะครับไม่จำเป็นเลยนะครับมีแต่ท่านจะได้รับสิ่งที่ เป็นความสุขกลับไปมากกว่านะครับนี่คือเจตนาของศูนย์จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ได้เห็นคลิปของทางศูนย์นะครับท่านใดที่บูชาไปแล้วนะครับเกิด เป็นสิริมงคลกับตัวท่านยังไงก็ ฝากช่วยประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าท่านได้มีส่วนร่วมในการสืบทอดถ่ายทอดและจรรโลงพุทธศาสนาด้วยนะครับ ของดีถ้าใครเห็นก็แบ่งๆกันนะครับ เดี๋ยวไปดูองค์รุ่นถัดไปนะฮะอันนี้ก็
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ